สวัสดีครับ หมอยางคอมปาวนะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของชิ้นงานยางนะครับ หรือผลิตภัณฑ์ยางนะครับ ทุกชนิด เมื่อเราต้องการให้ยางเนี่ยโชว์ผิวหรือว่าผิวเงานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการใช้งานเอง หรือว่าเพื่อความสวยงามนะครับ บางครั้งลูกค้าก็มีการกำหนดเรื่องของผิวนะครับ ชิ้นงานออกมาด้วยนะครับ ดังนั้นในการผลิตชิ้นงานเพื่อให้ผ่านมาตรฐานที่ลูกค้ากำหนดนะครับ เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายว่า กรณีที่เราต้องการทำให้ผิวชิ้นงานยางเนี่ยเงาเหมือนกระจกนะครับ เงาเหมือนกระจกทำได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ นี่สมมติยกตัวอย่างชิ้นงานตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าต้องการความเงาของผิวนะครับ นี่นะครับต้องการผิวที่เงาเพื่อโชว์ผิวนะครับ เพื่อนำไปติดฝาผนังแล้วก็โชว์ผิวให้ให้สวยงามนะครับไม่ได้อยู่ในอุปกรณ์หรือว่าที่ซ่อนอยู่ภายใน แต่ว่าจะโชว์อยู่ที่ฝาผนังนะนะครับ นี่ตัวนี้นะครับตัวอย่างอ่านะครับ นี่นะครับ โชว์ผิวนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันว่าชิ้นงานหัวข้อนะครับ ชิ้นงานยางผิวเงาเหมือนกระจกทำได้อย่างไรนะครับอ่าจากประสบการณ์ที่ผมเคยทำสูตรยาง แล้วก็ผลิตชิ้นงานยางนะครับ ที่เป็นท่อ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พวกท่อท่อหม้อน้ำรถยนต์นะครับที่ว่าต้องการให้ผิวเงานะครับ ให้ลื่นนะครับ ป้องกันไม่ให้คราบต่างๆมาเกาะที่ผิวของท่อยางนะครับผมเคยทำสูตรตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับทำสูตรยางออกมาแล้ว อัดโมนมาแล้วนะครับ เป็นชิ้นงานแล้วแต่ผิวไม่เงาสักทีนะครับอันนี้ผมเคยเจอปัญหาว่าสูตรเราก็ใส่ไปเต็มที่แล้วนะครับ ชนิดยางเราก็เลือกเป็น อี พี ดี เอ็ม แล้วนะครับ สารตัวเติมพวกเคมีต่างๆ พวกแว็กต่างๆ ก็ใส่เข้าไปแล้ว เพื่อให้ยางออกมาเนี่ยเงานะครับ แต่สุดท้ายก็ยังไม่เงานะครับ ได้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าสูตรยางอย่างเดียวเนี่ยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผิวเงาเหมือนกระจกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูในกระดานเลยนะครับ ว่ามีปัจจัยอะไรนะครับ เดี๋ยวหัวข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรยางนะครับสูตรยางคอมปาวด์ นี่นะครับ ปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ชิ้นงานยางผิวจะเงาเหมือนกระจกหรือไม่ อยู่ที่อะไรหนึ่งนะครับ สูตรยางคอมปาวนะครับสำหรับเทคนิคการออกสูตรให้ผิวเงาเนี่ย สอบถามเพิ่มเติมมาได้ทางเพจหมอยางคอมปาวได้นะครับว่า ควรจะเลือกยางเกรดไหนเลือกสารตัวเติมฟิลเลอร์แบบไหนนะครับควรจะใส่พวกสาร protecting aid หรือว่าแว็กหรือว่าโอโซน แบบไหนนะครับจะได้ชิ้นงานที่เงาเหมือนกระจกนะครับ อ่านี่สูตรยางก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้ทางล่างล่างของคลิปนี้นะครับ ต่อไปปัจจัยที่สองนะครับ โมน โมน หรือ แม่พิมพ์นะครับตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าบางคน บางโรงงานอาจจะเรียกโมนบางโรงงานอาจจะเรียกว่าแม่พิมพ์ก็ตัวเดียวกันนะครับนี่นะครับ จริงๆแล้วชิ้นงานยางเนี่ยออกมาเนี่ยจะผิวเงาเหมือนกระจกนะ มีปัจจัยไม่เยอะครับที่ผมสรุปให้เนี่ยก็คือมีสองอย่างนะครับจะได้ชิ้นงานที่เงาเหมือนกระจกเลยนะครับ หนึ่งก็คือสูตรยางที่พูดไปแล้วนะครับสูตรยางคอมปาวสองโมนหรือแม่พิมพ์นะครับ อ่าโมนกับแม่พิมพ์มีผลอย่างไรก็คือที่ผิว ถ้าผิวโมนเรากระด้างหรือว่าผิวแบบไม่เงานะครับงานที่อัดออกมานะครับไม่ว่าสูตรยางเราจะดีแค่ไหนนะครับเราก็ไม่ได้เงาเหมือนกระจก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น สองปัจจัยนี้นะครับผมผมแบ่งให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คืออย่างละห้าสิบเลยนะครับจากที่ผมเจอนะครับ ก็คือสมมุติผิวเงาเหมือนกระจก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ลูกค้าต้องการนะครับ ผมยกให้สูตรยางคอมพาวเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สองโมนหรือแม่พิมพ์เนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะงั้น คงจะทราบแล้วว่าถ้าเกิดเราทำสูตรยางมาดีแต่โมนไม่ดีก็ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเงาจากหนึ่งร้อยนะครับหรือเราทำโมนมาดีเงาแต่สูตรยางเราไม่ดีนะครับก็ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ลูกค้าต้องการให้เงาเหมือนกระจกนะครับดังนั้นก็สองหัวข้อนี้มีผลต่อชิ้นงาน ที่ต้องการโชว์ผิวอย่างมากนะครับกรณีที่เป็นงานอัดโมลดิ้งนะครับ โอเคก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสอบถามมาได้ด้านล่างคลิปนี้ หรือว่าจะติดต่อมาที่เพจหรือว่า YouTube ก็พิมพ์ว่าภาษาไทยเลยนะครับหมอยางคอมปาวหรือจะพิมพ์ว่ายางล้างโมนยางล้างแม่พิมพ์ได้เลยนะครับ ก็อาจ มีประโยชน์ก็กดติดตามกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอยางนะครับ ก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ